สนามบินแตก แอนโทเนีย โพซิ้ว แลนดิ้งเหยียบแผ่นดินไทยเปิดใจครั้งแรก แอนโทเนีย โพซิ้ว เปิดใจหลังแลนดิ้งเหยียบแผ่นดินแม่ คว้ารองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ทำสถิติการเข้ารอบได้ดีที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอนโทเนีย โพซิ้ว เดินทางกลับจากการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม คว้ารองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลมาฝากแฟนๆ ซึ่งเธอปรากฏตัวในชุดไทยจักรีออกแบบโดยภูษาผ้าลายอย่าง แรงบันดาลใจจากชุดไทยจักรีหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมแปดแบบปักประดับด้วยงานหัตถศิลป์สะพักเฉวียงบ่า ตามอย่างชุดไทยจักรีปักด้วยดิ้นข้อถมดิ้นโปร่งประดับปีกแมลงทับลายพุ่มข้าวบิน ใช้โทนสีเขียวน้ำไหลอันเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์ และแสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นการต้อนรับกลับสู่มาตุภูมิอันอุดมสมบูรณ์อย่างอบอุ่น ในส่วนของผ้านุ่งตัดมาจากผ้าลายอย่าง ลายอรุโนไทย หมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุข ด้วยลวดลายที่เขียนเป็นนางฟ้าถือวิชนีพัดโบกพัดปัดสิ่งชั่วร้ายให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ปักประดับบริเวณหน้านางให้สวยงาม ด้วยลวดลายดวงดาราที่เปล่งประกายบนท้องฟ้า พร้อมด้วยเครื่องประดับเพชรให้ความสวยงามตามแบบชุดไทยพระราชนิยม สำหรับแอนโทเนีย โพซิ้ว เผยว่า ขอบคุณทุกคนที่มารับแอนกลับมาบ้านตื่นเต้นมากที่มาเจอทุกคน มาฉลองโมเมนต์นี้กับทุกคนเป็นโมเมนต์ที่แอนทำได้ดีที่สุด ไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เพื่อประเทศของเรา และเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าถ้าเรามีความฝันถ้าเราพร้อมที่จะสู้ สเต็ปแรกเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองและความสามารถตัวเองเราไม่ต้องเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวัน แต่ถ้าเราร่วมมือและมั่นใจในตัวเอง มีความฝันไปด้วยกัน จากจุดนี้หวังว่าทุกคนจะร่วมมือและจับมือไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนไปกับแอนนะคะ